ถ้าจะมีการยุบสภา ก่อนครบวาระ มีปัจจัยเดียว และมีคนเดียว ที่จะยุบได้คือพลเอกประยุทธ์ปัจจัยเดียว คือคนจะเข้าพรรค มากเพียงพอหรือเปล่า ถ้าไม่มากเพียงพอไปยุบสภาก่อน ก็กลับกลายเป็นเครื่องมือของฝ่ายตรงข้ามนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะฮะก็เป็นประเด็นทางการเมืองประเด็นที่มีการหยิบยกว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจะเป็นนายกรัฐมนตรี นะฮะ แล้วก็ธรรมนัสพรหมเผ่าก็ไปคุกเข่าฮะเข้าร่วมกับพรรคพลังประชารัฐเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ยอมรับว่า นะครับเขาเองเนี่ยก็จะ เข้าร่วมกับพรรคพลังประชารัฐพลังประชารัฐก็จะมีการปรับกรรมการบริหารพรรคนะครับแต่เขาก็เชื่อว่า รอบนี้เนี่ยการเลือกตั้งคงจะไม่ได้เป็นแกนนำหลักในการจัดตั้งรัฐบาล ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ที่ คนที่เขามีผลกระทบกับยาเสพติดเนี่ยเข้ามาด้วยชาวบ้าน
สวัสดีทุกท่านครับอยู่ที่สวนยางพารา อำเภอเพนนะครับวันนี้คุณแพทองธารชินวัตร เดินทางมาลงพื้นที่นะครับแล้วก็มีแม่แม่ป้าป้านะครับเดินทางมาผูก ผ้าขาวม้านะครับเป็นกำลังใจครับ
ถ้าท่านไม่เห็นด้วยก็ใช้วิธีแบบอื่น จะทำให้มันเข้าองค์ประชุมวิธีอย่างอื่นก็คือก็ยกมือไม่เห็นด้วยก็
แต่ตอนนี้มีมีสิทธิ์ที่จะล่มไปจนถึงปิดสมัยประชุมเลยอย่างนั้น
ไม่ทราบ พูดอย่างนั้นเดี๋ยวคุณมาดักคอต่อไปว่าล่มตอนเปิดอภิปราย
ไหน
ไม่ทราบอันนี้ผมไม่รู้
มัน
อาจารย์ฮะอย่างหนึ่งห้าสองเนี่ยฮะรัฐบาลที่คุยเมื่อวานมีโจทย์ให้วิปไปไหมฮะว่าอยากได้วันไหนอะไรยังไงครับ
มี ก็บอกไปแล้วไงครับว่าพร้อมตั้งแต่วันที่สิบห้า สิบห้าเลยก็ได้ไม่ใช่เป็นไร
อืมก็คือเราบอกเลยว่าสิบห้าก็โอเคเลยใช่ไหม
คำว่าเป็นต้นไปก็แปลว่า วันนั้น
แล้วเราจะให้แค่สองวันนะครับ
ไม่ได้พูด
พรรคไหนที่มีเจตนาล้มล้างสถาบันเราไม่ร่วม พรรคไหนที่มีเจตนาโกงและเกิดถ้าไม่เคารพคำตัดสินของศาลเราไม่ร่วมที่เหลือเราคิดว่ายังไม่เสียหาย เราสามารถที่จะร่วมได้กับทุกฝ่ายทุกกลุ่มครับ
ค่ะแต่ดูแล้วก็พลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรเนี่ยเขาก็อาจจะต้องแยกกันอย่างเงี้ยถ้าเกิดสมมติวันหนึ่งที่ต้องเลือกเราจะเลือกฝ่ายไหน
คือเรายืนในหลักการน่ะ ถ้าฝ่ายไหนมีพวกที่ล้มล้างสถาบันยืนอยู่เราไม่เอา ฝ่ายไหนมีพวกที่ ก็ก็คือหลักการสองข้อของเราฝ่ายไหนมีมีมีพวกนี้ไปอยู่ตรงนั้นเราก็ไม่ไป เราพร้อมที่จะทำหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือเป็นฝ่ายค้าน ถ้าประชาชนให้โอกาสพวกเราเข้าไปทำหน้าที่ในสภา ไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นแต่รัฐบาลเพราะฝ่ายค้านก็ทำหน้าที่ได้เพราะเราได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเราเคยปกป้องผลประโยชน์ชาติเจ็ดแปดแสนล้าน ดังนั้นจะเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลไม่มีปัญหา เรายืนในหลักการแค่นี้เอง
จับหลักให้ดีกันนะหุ้นส่วนจับหลักให้ดีก่อน ถามผมทุกวันมีแต่คนมาถามนักการเมืองคนไหนก็มาถามนะฮะ บางคนก็วิเคราะห์ไปทางบางคนก็วิเคราะห์ไปทางคือผมเรียนเชิงสังเคราะห์เนี่ยผมอยู่ในช่วงของสังเคราะห์ บางคนก็บอกว่าเวลาเวลาดูการเมืองต้องวิเคราะห์การเมืองรายสัปดาห์รายเดือนรายวัน การเมืองมันมีงานสังเคราะห์ต้องเข้าใจงานสังเคราะห์ถ้าคุณเรียน บี เอ คุณจะรู้ว่างานสังเคราะห์คืออะไร เอาละผมจะอธิบายให้ฟัง นะครับถ้าวันนี้พลเอกประยุทธ์ยุบสภา นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือโอกาสที่พลเอกประยุทธ์หรือรัฐบาลฝั่งรัฐบาลเลยนะไม่ใช่พลเอกประยุทธ์ฝั่งรัฐบาลชนะ น้อยมาก นะฮะยุบสภาวันนี้เพื่อไทยชนะ แลนสไลด์มาชัวร์ เพราะอะไรใช่ไหมเขามีความพร้อมกว่า ในขณะที่รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ ยังเมาหมัดไม่ว่าจะเป็นประชาธิปัตย์ยังภูมิใจไทยพลังประชารัฐ ปรับทัพยังไม่ลงตัวเลย ฝ่ายค้านก็บอกว่า หรือฝ่ายรัฐบาลด้วยกันเองก็บอกว่าจะยุบสภาก็ต่อเมื่อพลเอกประยุทธ์นะมีความพร้อม พรรครวมไทยรักษาชาติพร้อมเมื่อไหร่ก็มีการยุบสภาเมื่อนั้นแต่คงจะช่วงเดือนธันวาคมเป็นต้นไป ธนากรนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยไอ้ขอไปรัฐมนตรีว่าการกระทรวง สำนักนายกรัฐมนตรี นะก็บอกว่าหลังวันยี่สิบแปดกุมภาพันธ์เนี่ยจะยุบสภาแน่นอน ผมก็เรียนย้ำหุ้นส่วนนะก็เป็นข่าวที่เกิดขึ้นแหละมีคนโทรศัพท์มาถามผมเยอะ คือ มันควรจะทำไงมันควรจะอยู่ครบวาระแต่แต่นะผมเรียนแต่นะย้ำอีกครั้งนะ ถ้า จะยุบสภาก่อน มีปัจจัยเดียว ปัจจัยเดียวในการยุบสภาก่อน คือคนจะยุบสภาได้มีคนเดียวนะไม่ใช่คุณชวนหลีกภัยประธานรัฐสภานะตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญเนี่ยคนจะยุบสภาได้คือพลเอกประยุทธ์เพียงคนเดียวเท่านั้น การตัดสินใจทั้งหมด จึงต้องเป็นการตัดสินใจของพลเอกประยุทธ์ถ้ายุบสภาก่อนครบวาระ นี่คือหลักเลยตัวแปรต้นเลย ตัวแปรตาม โอเคครบวาระก็มีปัญหาจบกันว่าไปตามสเต็ป นะฮะ รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ก็มีเวลาทำงานไปเรื่อยๆมีอำนาจต่อไปเรื่อยยุบสภาเมื่อไหร่สิ่งที่ตามมาตัวแปรตามหรือครบวาระเมื่อไหร่ ข้าราชการครึ่งหนึ่งเกียร์ว่างฮะไม่เอาด้วย นั่นคือสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ เป็นทุกครั้งเป็นแบบนี้ตลอด แต่ถ้าจำเป็นจะยุบสภา อะไรจะเป็นปัจจัยในการยุบสภาล่ะ ปัจจัยเดียวฮะในการยุบสภา คือสสต้องย้ายพรรคผมเรียนหลายครั้งต้องแยก ตุลาการบริหารนิติบัญญัติและองค์กรอิสระแยกออกจากกัน ตอนนี้ปัญหาเรื่องสสย้ายพรรค มันเป็นปัญหาเรื่องนิติบัญญัติสภาล่มเป็นปัญหาเรื่องของนิติบัญญัติไม่ใช่เป็นปัญหาของฝ่ายบริหาร เพราะกฎหมายสำคัญสำคัญที่ฝ่ายบริหารฝ่ายบริหารไม่มีแล้ว นะฮะกฎหมายใหม่ๆที่จะผ่านในภายหน้ามันยังไม่มีแล้วมันมีอยู่เรื่องเดียว นะฮะเลี้ยงสถานการณ์จนครบวาระ หรือจะยุบก่อนจะยุบก่อนเพื่ออะไรให้สสย้ายพรรค หลักเกณฑ์ที่เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญ นะครับถ้าครบวาระ ต้องสังกัดพรรคเก้าสิบวันถ้ายุบสภาก่อนให้สังกัดพรรคการเมืองได้สามสิบวันหลักเกณฑ์มีแค่นี้ นั่นหมายความว่าอะไรจะเป็นปัจจัยให้ยุบสภาก่อน นั่นหมายความว่าจะต้องมีคนเข้าพรรคของฝั่งรัฐบาลหรือพรรคของพลเอกประยุทธ์ มากกว่าจะออกไป ถ้ายุบ ก่อนเวลาคนก็แห่ออกแห่ออกแห่ออก มันก็เป็น negative sum game หรือเป็นเกมลบ นั่นหมายว่าปัจจัยในการจะยุบสภาก่อนครบวาระ มีปัจจัยเดียว จะมีคนเข้าพรรคมาเท่าไหร่คนเข้าพรรคที่ว่าไม่ใช่คนนอกนะคนที่เป็นสสอยู่เดิม ซึ่งมีอยู่ณปัจจุบันเนี่ย สามร้อยกว่าคน ที่จะเข้าไปสังกัดพรรคของรัฐบาลหรือพรรคของพลเอกประยุทธ์ นี่คือปัจจัยมีแค่นั้นน่ะ ส่วนสสโวยวายมันไม่เข้าพรรคเนี่ย ซึ่งโดยส่วนใหญ่ตอนนี้ลาออก ที่ผมทำคลิปวันที่ผมทำคลิปก็ลาออกไปอีกสองคนลาออกแล้วย้ายพรรคลาออกแล้วย้ายพรรคเก่งการุณก็ย้ายพรรคออกจากเพื่อไทย ในกรอบเก้าสิบวันต้องแล้วเสร็จก่อนวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ ถ้า มีการยุบสภาปุ๊บจะต้องสังกัดพรรคการเมืองภายในสามสิบวัน นะฮะนั่นมีเวลาอีกสามสิบวันหลังจากที่มีการยุบสภา ก่อนที่จะมีการลงสมัครเลือกตั้งถึงวันเลือกตั้งสามารถย้ายพรรคได้ ถามว่าดีไหมในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง มันอยู่ที่หน้าไพ่อะหน้าไพ่ว่าคนจะเข้ามากกว่าเข้าพรรคของรัฐบาลมากกว่าหรือออกมากกว่าถ้ายุบแล้วคนแห่ออกไป ยุบเพื่ออะไรอะยุบเพื่อใครอะ ยุบเพื่อทักษิณเหรอ นั่นคือหลักง่ายๆเลยต้องเข้าใจแบบนี้นะฮะคือหลักการบริหารเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองถามว่ารู้ได้ไง คือเรียนให้ทราบฮะหลักเกณฑ์เก้าสิบวัน หลักเกณฑ์ต้องสังกัดพรรคเก้าสิบวันหลักเกณฑ์ห้ามหาเสียงหนึ่งร้อยแปดสิบวันเว้นแต่กกตจะอนุญาต นะครับหลักเกณฑ์ในเรื่องการสังกัดพรรคการเมืองสามสิบวัน เป็นหลักเกณฑ์เชิงอะไร เชิงกลยุทธ์ทางการเมือง ที่ระบุอยู่ในไหน รัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญอะไรพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วมันทำเมื่อไหร่ มันทำหลังจากที่มีการ ทำประชามติมาแล้ว ซึ่งการทำประชามตินั้นรัฐธรรมนูญตัวแปรต้นเนี่ยมาจาก ผู้เขียนและเป็นประธานเขียนรัฐธรรมนูญคือคุณมีชัยฤชุพันธ์ และต่อมา มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญในภายหลังซึ่งผมเนี่ย เป็นหนึ่งในผู้ร่วมแก้ด้วย และ วางกลยุทธ์ทางการเมืองเหล่านี้ไว้ล่วงหน้าเพราะรู้ว่าวันนี้จะมาถึง ผมถึงเรียนได้ว่า มันอยู่ที่ปัจจัย ทำไมต้องวางแบบนี้ เพื่อสกัดธุรกิจทางการเมืองธุรกิจการเมืองบางคนบอกว่าเป็น ธนกิจกันมันคือธุรกิจการเมืองมันเรื่องของผลประโยชน์ คนที่เขียนรัฐธรรมนูญรู้อยู่แล้วว่าสักวันหนึ่งมันจะเป็นแบบนี้สักวันหนึ่งมันจะเป็นแบบนี้ จึงทำทุกวิธีทางเพื่อสกัดธุรกิจการเมืองให้ได้มากที่สุด นี่คือเจตนารมณ์ของผู้ร่างรัฐธรรมนูญ ของทั้งผู้เสียชีวิตไปแล้วและผู้ที่มีชีวิตอยู่ผมเป็นผู้ที่มีชีวิตอยู่ก็มาเล่าได้ นะครับ นั่นหมายความว่า ถ้าจะมีการยุบสภา ก่อนครบวาระ มีปัจจัยเดียว และมีคนเดียว ที่จะยุบได้คือพลเอกประยุทธ์ปัจจัยเดียว คือคนจะเข้าพรรค มากเพียงพอหรือเปล่า ถ้าไม่มากเพียงพอไปยุบสภาก่อน ก็กลับกลายเป็นเครื่องมือของฝ่ายตรงข้ามนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ราชาทรงพระเจริญเราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทยภักดีราชัน
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าผ่าหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น